ในสายวันหนึ่ง ผมได้เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วโยนใส่รถพร้อมกับกล้องตัวหนึ่ง และขับรถไปดังเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ที่มีชื่อว่าภูกระดึง โดยขับรถตรงไปยังเมืองหล่มสัก และแยกขึ้นถนนหมายเลข 12 ตรงขึ้นไปทางน้ำหนาว พอถึงจุดหมายก็ได้จอดรถซื้อตั๋วเข้าอุทยาน โดยมีค่าเข้าอุทยาน 40 บาท ค่ารถ 30 บาท
สวัสดีครับ
จะเข้าไปพักข้างในหรือว่ายังไง
เข้าไปพักข้างในมีกางเต็นท์ไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีกางเต็นท์เดี๋ยวซื้อบัตรค่าธรรมเนียม
มาคนเดียวครับ
คน
คนเดียวก็เจ็บคนไทยบวกผู้ใหญ่หนึ่งคน รถ30 บาทหนึ่งคัน ยืนยันข้างล่างครับ
และผมได้ขับรถเข้าไปหาที่กางเต็นท์ในอุทยาน และผมก็ได้เจอน้องบุ๊กที่ขับรถมาคนเดียว และน้องก็ได้ชวนผมออกไปหาข้าวกินนอกอุทยาน และเมื่อได้คุยกับน้องๆ ก็ได้รู้ว่า น้องเขามาพากลุ่มเพื่อนๆ เที่ยวภูกระดึงที่กำลังเดินทางมากัน และรอขึ้นภู
พิซซ่าครับผม
ในวันพรุ่งนี้เช้า
เอาเส้นเล็กหมูหมัก
พอกินอิ่มก็กลับมาเพื่อนอนพักผ่อนเอาแรงไว้พรุ่งนี้ และในเช้าวันต่อมา
บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
ผมก็ได้ไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยว เพื่อดูคิวที่ได้จองไว้
เราก็จองเรียบร้อยแล้ว
และยื่นข้อมูลการฉีดวัคซีน
นะครับ
โควิด-19 นะว่าฉีดครบแล้ว และผมก็ได้ไปจองพื้นที่กางเต็นท์ หลังจากนั้น ผมก็ได้เดินไปยังจุดฉีกบัตรเพื่อเริ่มเดินขึ้นภูกระดึง
นั่นแหละครับ สังเกตดีๆนะครับ
และผมก็ได้ไปหยิบไม้ผู้พิชิต ไปด้วย แต่ถ้าไม่มีไม้นี้ผมคงแย่นะครับ ในระหว่างเดินขึ้นไปก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับที่พากันเดินขึ้นมา ทั้งเป็นหมู่คณะมาคนเดียวบ้าง หรือมาเป็นคู่บ้าง และผมก็ได้เดินขึ้นมาถึงซำแรกที่ชื่อว่าซำแหก แหกสมชื่อเลยครับ หอบแหกเลยครับ
ชิ้นเท่าไหร่ครับ ชิ้นหนึ่ง
และผมก็ได้พักถ่ายรูป กินข้าว กินแตงโม ที่ชื่อว่า อร่อยที่สุดในโลก ที่ซำแหกก็ได้มีของขายมากมายนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้าของฝาก อะไรต่างๆนะครับ และผมก็ได้เดินทางต่อ ผมก็ได้เจอกับพี่ลูกหาบ ที่อยู่กันเป็นกลุ่มที่แบกกันขึ้นมาคนละ 60-70 โล ที่กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และผมก็ได้เดินขึ้นมาผ่านแต่ละซำ แต่ละซำก็มีของขาย ของกินน้ำ เพื่อให้เราได้แวะเติมพลัง บางซำก็ไม่มีของขาย จนมาถึง 2 กิโลสุดท้าย ที่เริ่มมีบันได และหิน มากมาย บางทีบันไดก็ทำให้ผมขาสั่นได้ เพราะบางทีมันก็ชันเกินไป
ขาลงยังบ่เสียวกันเนี่ย
และผมก็ได้เดินขึ้นมาจนถึงหลังแปที่มีป้ายเขียนว่าผู้พิชิตภูกระดึง ผมนั่งพักครู่หนึ่ง แล้วผมก็ได้เดินทางต่อไปยังแคมป์ เพื่อกางเต็นท์ และผมก็ได้ออกไปหาข้าวกินกับพี่กัน ที่เจอกันระหว่างขึ้นภู หลังจากกินข้าวเสร็จ 4 โมงเย็นก็ได้เดินออกไป ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก และก็มีผู้คนมากมายที่มารอดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศและพระอาทิตย์ตก ที่ผาหมากดูกจนค่ำ และผมก็ได้เดินทางกลับ เพื่อมากินหมูกระทะ กับเพื่อนใหม่ ที่ได้ช่วยกันหารกันออกกันคนละครึ่ง พอกินหมูกระทะกันเสร็จ ผมก็ได้แยกย้ายกันไปนอนพักผ่อน
สำหรับคืนนี้นะครับคืนแรก โอ้ หนาวมากครับ ตอนนี้ก็ 16 องศานะครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
ในเวลาตีห้ากว่าๆผมก็ได้เดินมาที่ผานกแอ่นเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้น กับอากาศที่แสนหนาว ที่ 13 องศาในเช้านี้ กับผู้คนมากมายที่มารอดูพระอาทิตย์ขึ้น และผมก็ได้ไปหาข้าวเช้ากิน และหาซื้อข้าวเหนียวหมูเพื่อไปกินระหว่างทางระหว่างเดินน้ำตก และผมก็เดินไล่ไปทีละน้ำตก เริ่มจากน้ำตกวังกวาง ไปยังน้ำตกโพนพบ น้ำตกเพ็ญพบใหม่ และน้ำตกเพ็ญพบ ระหว่างทางผมก็ได้ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ และเดินเลาะริมน้ำตกไปเรื่อยๆ จนถึงน้ำตกถ้ำใหญ่ น้ำตกถ้ำใหญ่เป็นน้ำตกที่สวยและมีต้นเมเปิ้ลอยู่หลายต้น ถึงเวลานี้ใบเมเปิ้ลยังไม่แดง คาดว่าน่าจะแดงช่วงกลางธันวาถึงสิ้นปี และผมก็ได้นั่งพักกินข้าวที่น้ำตกถ้ำใหญ่ ก่อนที่จะออกเดินทาง ไปยังผาเหยียบเมฆ ผมได้มาถึงที่ผาเหยียบเมฆ เป็นผาที่เขาชอบถ่ายรูปยกเท้าเหยียบเมฆ หรือกระโดดลอยเหยียบเมฆกันนั่นเองครับผม หลังจากนั้นผมก็เดินตรงมาที่ผาหล่มสัก เพื่อมาดูพระอาทิตย์ตก และจุดถ่ายรูปไฮไลท์ของภูกระดึง พอได้ถ่ายรูปและนั่งชมพระอาทิตย์ตก พวกเราก็ได้เริ่มเดินทางกลับกัน
หายากนะงานวัดเป็นตลาดนัดไปหมดทุกวัน มีแต่ตลาดนัด <laughs> ตลาดนัดทุกวัน
ผมว่างานวัดทุกวันนี้มีแต่หมอลำ
ระหว่างเดินทางกลับกับพี่กัน ผมก็นึกว่าจะได้เดินกันแค่2คน อยู่ดีๆผมก็ได้เจอ ผู้คนที่เดินทางกลับพร้อมกัน เดินไปพร้อมกันพูดคุยจนไม่รู้สึกเหนื่อย ในระยะทาง ร่วม 10 กว่ากิโล พอเดินไปถึงแคมป์พวกเราก็ได้แยกย้าย กันไป ที่เต็นท์ของตัวเอง และหาอะไรกินก่อนที่จะเข้านอน ขอตัวนอนก่อนนะวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ขาลง และในเช้าวันสุดท้าย ตื่นมาพร้อมกับ ลมที่แรง เมฆที่ ไหลวิ่งผ่าน และ น้ำค้างที่ หนามาก เต็นท์เปียก กันเลยทีเดียวครับ พอเต็นท์เริ่มแห้ง เราก็เริ่มเก็บของเก็บเต็นท์และหาข้าวกินก่อนเดินทางกลับ โดนมันหลอก <laughs> ถึงแล้วครับ <laughs> ลงมาถึงแล้ว ลง กี่โมงอะพี่ 8:45 ถึง เที่ยงนิดๆ เที่ยง 45ไว้เจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ